เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่ได้ใช้เหตุผลเพื่อหา
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
อืม แล้วคุณรู้ไหมว่าฉันน่ะอยากได้ยินเสียงอะไรมากที่สุด
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงคุณเรียกชื่อฉันไง คุณไม่เคยเรียกชื่อฉันเลยอ่ะ เพราะว่าชื่อพลอย ทำให้คุณคิดถึงเขาใช่ไหม คุณก็เลยไม่เรียกชื่อฉัน ไม่เป็นไรหรอก ขอโทษนะที่ฉันถามคุณแบบเนี้ยคุณไม่ต้องตอบฉันก็ได้
ผมอยากตอบนะ ผมกลัวว่า เวลาที่ผมเรียกชื่อพลอยอะ มันจะทำให้คุณคิดว่าผมเรียกเขาอะ
งั้นคุณมองตาฉันนะ แล้วเรียกชื่อฉัน ฉันจะไม่คิดว่าคุณเรียกชื่อคนอื่น
ตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบกัน
ก็ได้
ก็รู้เลยว่าฉันถูกส่งมาเพื่อรักเธอ
แต่ว่า ผมขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหม
ตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบเจอ
อืม อะไรเหรอ
ก็รู้เลยว่าเธอคือคนที่ใจ
คุณ เรียกผมให้สนิทขึ้นได้ไหม
ฉันยอม
เรียกให้สนิทขึ้น อืม แล้วคุณจะให้ฉันเรียกว่าอะไรอ่ะหึ
ก็ แบบที่ คนเป็นแฟนกันเขาเรียกกันอะ
อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่คนเป็นแฟนเขาเรียกกันอ่ะ
ก็
ไม่ต้องการใคร
อะไรแบบนั้นอะ
อะไรแบบนั้นอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อะ
<laughs> อืม หมู หมี ปี ตัวเองแบบนี้ปะ
ว่าจะนานเท่าไรบนทางที่มันแสนไกล
แบบนี้ปะแบบนี้ปะ อี <laughs> นี่เหรอ
ให้สัญญาว่าจะทำให้เธอสุข
ปะ
และยิ้มได้ทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลอะไรตั้งแต่มีเธอวันนั้นทุกสิ่งที่มันหมุนไปก็สั่งให้ใจยิ้มได้
ฉันก็คิดไม่ออกขอไม่ใช้สมองและลองทำตามหัวใจรักที่แท้ไม่แท้จะยัง